เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากางมือทันที นิ้วโป้งจรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั่นสิรีบทำทันใด จีบคว่ำนิ้วต่ำเถิดนานิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบง่ายนั่นง่ายหากข้อมือเข้าหาแขนไว้หากข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พบกับครูเปิ้ลรำไทยสายฮามาแล้วนะครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องประโยชน์และการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทย นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกัน ประโยชน์ของนาฏศิลป์ไทยนะครับ ก็เป็นการใช้วิชาชีพ ผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับวิชานาฏศิลป์ได้อย่างชัดเจน โดยมีความชำนาญ มีความสามารถยึดเป็นอาชีพได้นะครับ เพราะในกิจกรรมต่างๆเนี่ยในวิชาของนาฏศิลป์เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมอยู่เสมอในทุกที่ทุกสถานการณ์นะครับ เช่นถ้ามีงานแต่งก็จะมี รำนะครับหน้าขบวนงานแต่งที่เป็นขบวนเจ้าบ่าวมาลักษณะประมาณนี้ งานศพก็จะเป็น รำหน้าไฟลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เป็น ประโยชน์โดยนาฏศิลป์เนี่ยจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกันเข้ามาอยู่ร่วมกันนะครับ ต่อไป เป็นการบริหารร่างกายให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์โดยในขณะที่การฝึกเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นวิธีการออกกำลังกายง่ายๆ โดยการใช้ท่าทางการบริหารส่วนต่างๆของร่างกาย โดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกายโดยขับเคลื่อนในรูปแบบของนาฏศิลป์ไทย นะครับ แนวทางการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยนักเรียนเป็นการฟื้นฟูโดย การเลือกสรรภูมิปัญญาที่กำลังจะสูญหายไป นะครับ หรือ ที่มันหายไปแล้ว ขุดขึ้นมา ค้นคว้าขึ้นมา หาข้อมูลขึ้นมา เพื่อให้มีคุณค่ามากขึ้น ก็เป็นแนวทางในการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทย นะครับ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมตามประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆ ก็คือเป็นการสนับสนุนส่งเสริมในรูปแบบของการอนุรักษ์ นาฏศิลป์ไทย นะครับนักเรียน จบไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นในรูปแบบของแนวทางการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยนะครับ มีงานให้นักเรียนทำนะครับ ง่ายๆ 1 ข้อนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4เนี่ยเขียนแนวทางการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยมา1ข้อ พร้อมเขียนลงในสมุดวิชาดนตรีนาฏศิลป์ พิมพ์เขียนชื่อนะฮะ นามสกุลชั้นเลขที่แล้วก็ถ่ายรูปส่งมา ในกลุ่ม ดนตรีนาฏศิลป์ป.4 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ